สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ได้ของมาใหม่ด้วยแหละ จะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ สั่งมาได้โค้ดส่วนลดด้วย ราคาถูกมากหลักร้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาแกะให้ดูเว้ย ของแถมมาด้วย ได้กระของแถมมาด้วย นี่กระเป๋าสวยมาก ดูสิ นี่ให้ดูงานจริงเลย สวยมากทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ กระเป๋าสวยมาก ตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กมาให้นะคะ ผ้าดีมากเลยทุกคน ผ้าหนา นี่ดูข้างหลัง อันนี้ปอสั่งมาเป็นสีเทาเข้มนะคะ เขามีให้เลือกอยู่ประมาณ สามสี่สีเลยล่ะ น่าจะมี ถ้าจำไม่ผิดจะมีสีดำ สีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็เทาเข้ม ปอสั่งมาเป็นเทาเข้มนะคะ หนังตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน นี่ สวยมาก อันนี้